สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะน้องพอใจจะมาล้างจมูกเพราะว่าน้องพอใจหวัดชุดชุดชุดนะคะเราอะมาดูกันค่ะว่าน้องพอใจนะจะเป็นยังไงตอนนี้ค่ะย่ากำลังเทน้ำเกลือ น้ำเกลือ
ไอ้ยันยันยันเธอทีนี้เดี๋ยวยันเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหลอดก่อนนะลูก
นี่นะคะเราอะเป็นโรใช่ไหมคะย่าใช่ไหมคะ
ใช่
ขีดเนี่ยค่ะตัวไหนคะนี่นะน้องใจอะ
กี่หลอดเอา หลอดแล้ว เนี่ยหลอดค่ะ ย่าทำไหม กั้นหายใจก่อนนะ กั้นหายใจก่อนนะคะ ออกไหม ออกไหม ออกเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ยเค็มมากเลยค่ะคือเหมือนน้ำปลาก่อนนี่
โอ้ เอาเลยข้างนี้ข้างนี้เร็ว
นี่นะคะ
เร็วข้างนี้ข้างนี้
เนี่ยข้างใน
อ่ะ เร็วเร็วอย่าเร็วเร็วกั้นหายใจด้วยนะ ไหนอ่ะ
เรียบเบียบเลย
พอใจต้องกั้นหายใจด้วย น้องไม่ได้กั้นหายใจเลย มันไม่ได้ผลแน่ เอาต้องกั้นหายใจเลย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ถ่ายวิดีโออยู่เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ค่ะน้องใจเราจะล้างหมดแล้วค่ะเรามาท้ามือกันเลย
เร็ว
ข้อไหนจะแบบไหนเนี่ย
เห็นไหมยังสู้ๆอยู่เห็นไหมให้ดูดูกั้นหายใจด้วย เห็นไหมออกไหม ออกไหม
สวัสดีนะคะน้องใจครั้งนี้น้องก็เชเก่งมากเลยค่ะใช่ไหมคะย่า
เก่งมากเก่งมากเลยค่ะ ไอ้สูดูตรงไหนอะสูเลยเนี่ยเอาเลยอีกหนึ่งทีเร็วเร็วเร็ว ไหน กั้นหายใจด้วยนะคะ
ย่าขอดูที่หนึ่ง
<laughs> กั้นหายใจด้วยนะคะ ออกเห็นไหม หมดแล้วยังดูสิหายเลย ทำไง จมูกโล่งหรือยัง
มียังมีเสียงอีก
ยังมีเสียงเอาอีกไหม
ค่ะ
ยังมีเสียง
อุ้ยชอบอ่ะ
เอาเราเละพูดพลางเลยพูดไปเลยพูดไปเลย
ชอบมากเลยค่ะน้องใจก็ชอบมากเลยนะคะเพราะว่ามันเก่งมากเลยค่ะนี่นะคะน้องพอใจนะคะล้างจมูกเก่งมากค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะ
เอาเลย
เราจะเริ่มล้างแล้วค่ะ
จะเริ่มเลยนะคะ
คุณย่าคุณย่าขา
จ้า
ย่าขา ย่าพูดน้องพอใจจะล้างจมูกแล้วนะ
น้องพอใจจะล้างจมูกเลยนะคะ
ย่าหันหน้ามาหน่อยสิ เย้ตบมือแล้ว
ตบมือให้พอใจที่ตบมือให้พอใจเร็วๆไอ้อ้วนไอ้อ้วนทำไม่เป็นเลยนะท้ายอ้วนเลยนะ
นี่ต้องชนะไอ้อ้วนแน่
เออเอาเลย หายใจหายกลั้นหายใจ เดี๋ยวดิ
น้ำลายกระทุยเลยอ่ะ
ออกไหมออกไหม
เมื่อกี้น้ำลายกระทุยดูเลยอ่ะ
อืม เก่งไหม
นี่ค่ะน้องพอใจเนี่ยเมื่อกี้ต้องทำหน้านิ่งเลยนะคะ แต่น้องทำหน้าทีเดียว
เก่งมากเลยอ่ะข้างนี้อีกข้างไหนอีกมาข้างนี้
นี่เลย
ข้างนี้ใช่ไหม
นี่ข้างนี้
อืมยังมีอีกใช่ไหม ยังมีอีกไหมคะ
ข้างนี้เหรอคะ
อืม
เนี่ยหันหน้าแบบนี้เลย นะฮะตั้งแต่ที
ไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรงนั้นกลั้นหายใจเลย
น้ำลายกระทุย
กลั้นหายใจดีไหม
อันนี้ค่ะ
เก่งไหม ยังมีอีกไหมหมูยังมีอีกไหม ลงหลังตรงนี้ สั่งมาเลย เออยังมี
ยัง มีอีกค่ะ
ยังมีเอาอีกไหม
เอาอีก
เอาเร็วเร็วเร็วอันทำเลย สั่งออกมาเลย พอใจต้องกั้นหายใจสิคะ
ค่ะน้องพอใจกั้นหายใจเก่งมากเลยใช่ไหมคะย่า
จ้า
นี่เราจะเอาอีก นี่อันนี้อะไรอะคะย่า
เนี่ยนี่ที่เอาทางนี้ ทางนี้กั้นหายใจกั้นหายใจเลย เห็นไหมออกมาแล้ว เก่งไหมเก่งไหม หมดแล้วยัง
มันยังไม่หมดค่ะ
เอาอีกไหมโอ้ทำมัน